วันนี้วันเกิดปิ่น ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้เรียนเก่งๆ ดูดูแลตัวเองดีๆนะลูกนะ ขอให้ปิ่นมีความสุขความเจริญ รุ่งเรืองตลอดไปนะลูกนะ ขอให้ต่อไปข้างหน้า ขอให้รวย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 นะลูกนะ
สาวสุดสวย มีความสุข แข็งแรง ไม่ดื้อ ไม่ซน ไม่เกเร
มีความสุขมากๆนะคะ เป็นเด็กดีเรียนเก่งๆนะคะ
Happy Birthday หนูปิ่น ขอให้เรียนจบม หก ผ่านฉลุย ขอให้สอบเรียนต่อได้ที่ดีๆ ขอให้จบมาทำงานดีๆ ขอให้รวยๆ สุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวสาธุ
สาธุ
สวัสดีปิ่นสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ ขอให้มีความสุข แล้วก็เรียนสำเร็จเร็วๆนะคะ แล้วก็เอ่อได้มีเงินเดือนเยอะๆ ร่ำรวยร่ำรวย แค่นี้นะจ๊ะ รวยรวยรวยจ้า สวัสดีจ้า
อ่าวันนี้วันเกิดหลานปิ่นนะ ขอให้ปิ่นโชคดี มีความสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้อ่าโตขึ้นไปเป็นเจ้าคนนายคนอ่า
อ่าสวัสดีจ้าหลานปิ่นวันนี้วันเกิดนะ ขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะ ขอให้สุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะจ๊ะ เป็นคนดีของพ่อแม่นะจ๊ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ หลานสาวคนสวย ขอให้มีความสุขมาก ๆ นะจ๊ะ
อย่าดื้ออย่าซนนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
Happy Birthday นะปิ่น ขอให้เป็นเด็กดี สุขภาพแข็งแรง เรียนเก่งๆ อย่าดื้อพ่อดื้อแม่นะ เลี้ยงลูกดีๆนะคะเอ้ย
ฮัลโหลแก
Happy birthday to you ขอให้ขอให้แกอะมีความสุขในวันเกิดมากๆนะ แล้วก็เป็นเด็กดีของพ่อกับแม่นะ การบ้านอะห้ามลืมทำนะ รู้เปล่า ต้องทำให้ครบทุกวิชานะ ใกล้จบแล้วนะ รู้เปล่าเนี่ย รู้เรื่องนะ โอเค
Happy Birthday นะจ๊ะปิ่นโต Happy Birthday นะจ๊ะนะจ๊ะ มีความสุขมากๆนะโตแล้วทำอะไรก็คิดเยอะๆนะ bye
안녕 วันเกิดปีนี้พี่ก็ขอให้เปิ่นมีความสุขมากๆ คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาโตแล้วคิดดีๆ เออ เข้ามหาลัยก็ขอให้ตั้งใจเรียนอย่าโดด ชีวิตในมหาลัยก็อาจจะเจออะไรเยอะ ตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยวก็จบป.ตรีแล้ว เยอะๆสลาเฮ
ขอให้พี่ปิ่นมีความสุขนะครับ Happy Birthday
สุขสันต์วันเกิดพี่ปิ่นครับ
มีความสุขมากๆนะครับ
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ ปิ่นโต จุ๊บจุ๊บ
Birthday ปิ่นโต มีความสุขมากๆ อยากเข้ามหาลัยก็ขอให้ได้เข้า สวยวันสวยคืน นั่นแหละสามปี รู้อะไรเยอะแยะ เลิกขี้งอนได้แล้ว บาย
ปิ่นสุขสันต์วันเกิดเว้ย Happy Birthday ขอให้มึงมีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้มึง ปีเนี้ยขอให้มึงได้เกรดดีๆเลย แล้วก็ขอให้มึงสอบติดมหาลัยที่มึงอยากจะเข้า แล้วก็คณะที่มึงอยากจะเข้าด้วย ก็อยากจริงๆอยากให้มึงอยู่ใกล้ๆอ่ะใกล้ๆกัน อยากให้เราอยู่มหาลัยใกล้ๆกันใช่ไหม ไม่อยากให้ไปไกลอ่ะ อืม ก็มึงคิดอะไรก็ขอให้มึงสมหวังตามปรารถนาแล้วกันนะ อืมมีความสุขมากๆ ขอให้มีแต่คนรัก แล้วก็ อืม ไม่รู้จะพูดอะไรวะ รู้ๆกันอยู่เนาะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday ค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ รักนะจุ๊บๆ เข้ามหาลัยดีๆ บ๊ายบาย แค่นั้นแหละ
Happy Birthday นะปิ่นวันเกิดปีนี้ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาอยากเข้ามหาลัยอะไรก็ขอให้เข้าได้ เออเราก็เป็นเพื่อนกันมาสามปีแล้ว ปิ่นก็เป็นเพื่อนที่ดีมากๆจริงๆ แล้วก็เรื่องเล็กน้อยอ่ะเรื่องแบบอย่างอื่นอ่ะขอให้เออคิดมากอย่าเอ้ยอย่าคิดมาก เออเพื่อนเป็นห่วงกันใจแข็งเอาไว้สู้ๆไปแล้วบ๊ายบาย
ใน
วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอจะเกิดมาใช่ไหม ฉันคงไม่มีอะไรมากมาย นอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งดีๆ อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี สุขสันต์วันเกิด ก็แก่ขึ้นอีกปีแล้วนะ อืม นี่ก็ไม่ได้ไปงานวันเกิดแก ไม่ได้มีเค้กให้แก แต่ก็เอาคลิปนี้ร้องเพลงให้แก ขอให้ปิ่นมีร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆ เจอแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณสำหรับคำว่าเพื่อนที่มีให้กัน รักแกนะ
ตัวเองดีๆนะลูกนะ คนทางนั้น ขอให้ปิ่นมีความสุขความเจริญ รุ่งเรืองตลอดไปนะลูกนะขอให้ ต่อไปข้างหน้าขอให้รวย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 นะลูกนะ
สวย มีความสุขแข็งแรง ไม่ดื้อไม่ซนไม่เกเร
มีความสุขมากๆนะคะเป็นเด็กดีเรียนเก่งๆนะคะ
Birthday ปิ่นขอให้เรียนจบม หก ผ่านฉลุย ขอให้สอบเรียนต่อได้ที่ดีๆขอให้จบมาทำงานดีๆขอให้รวยสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัว
ว่าเป็นพี่คนโตนี่แย่เนี่ยสองสองคนเนี่ย
สวัสดีปิ่นสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะขอให้มีความสุข แล้วก็เรียนสำเร็จเร็วๆนะคะ แล้วก็ ได้มีเงินเดือนเยอะๆร่ำรวยร่ำรวย แค่นี้นะจ๊ะรวยรวยรวยจ้า สวัสดีจ้า
วันเกิดหลานปิ่นนะขอให้ปิ่นโชคดี มีความสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ โตเป็นเจ้าคนนายคน
สวัสดีจ้าหลานปิ่นวันนี้วันเกิดนะ ขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะ ขอให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะจ๊ะ เป็นดวงดีของพ่อแม่นะจ๊ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ วันเกิดนะจ๊ะหลานสาวสวย มากๆนะจ๊ะ
อย่าดื้ออย่าซนนะจ๊ะ จุ๊บ
เป็นดีนะปิ่นขอให้เป็นเด็กดี สุขภาพแข็งแรงเรียนเก่งๆอย่าดื้อพ่อแม่นะเลี้ยงลูกดีนะคะ
ฮัลโหลแก Happy birthday to you
ไข่ตัวอะไรวะ
ให้ขอให้แกอะมีความสุขในวันเกิดมากๆนะ ก็เป็นเด็กดีของพ่อกับแม่นะ การบ้านอ่ะห้ามลืมทำนะรู้เปล่า ต้องทำครบทุกวิชานะใกล้จบแล้วนะรู้เปล่าเนี่ย
ทำไมไม่แต่งหน้าตอนถ่ายวะ
จะบอกรู้ป่ะอ่ะฮะ
ไม่ทันไง
Happy birthday นะจ๊ะปิ่นโต Happy birthday นะจ๊ะนะจ๊ะมีความสุขมากๆนะโตแล้วทำอะไรก็กินเยอะๆนะ bye
วันเกิดปีนี้พี่ก็ขอให้เปิดความสุขมาก
มันต้องอยู่ในมุมมืดอะ
เกลียด
ไป นี่พูดเองเนี่ย คนเดียวเลยอะ ที่ไหนวะตรงไหน
ห้องหนูน่ะ
เดี๋ยวเอาในห้อง
มีใครรู้วะ
รู้แล้วว่าบ้านไหน
อืม
ยาย อุ้ย
เล่นเกมอยู่
ขอให้พี่มีความสุขนะคะ Happy birthday
เอาละเล่นต่อ
สุขสันต์วันเกิดพี่ปิ่น
โมโห
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ
มุกเดียวน้อง
ดีนะว่าว่า
ยังยังไม่มี
ปิ่นโต
เอ้ย
มีความสุขมากๆอยากเข้ามหาลัยก็ขอให้ได้เข้า
นี่หามุมใช่ไหม
คืน นั่นแหละสามปี รู้อะไรเยอะแยะ แล้วที่นอนได้แล้ว บาย
ปิ่นสุขสันต์
มุมเดียวกันเลย
Happy birthday ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้มึง
กลัวมึงตื่นไหมนะ
ปีเนี้ย
อืมมันบอกว่าพี่หนูเพิ่งตื่นนะอะไรแป๊บนึง
ที่มึงอยากจะเข้าแล้วก็คณะที่มึงอยากเข้าด้วย ก็ อยากจริงๆอยากให้มึงอยู่ใกล้ๆอะใกล้ๆกันอยากให้เราอยู่มหาลัยใกล้ๆกันใช่ไหมไม่อยากให้ไปไกล อืม ก็มึงคิดอะไรก็ขอให้มึงสมหวังตามปรารถนาแล้วกันนะ มีความสุขมากๆขอให้มีแต่คนรักแล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรวะกูรู้ไหมเนี่ย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday ค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ รักนะจุ๊บๆเข้ามหาลัยดีๆ บ๊ายบาย แค่นั้นแหละ
Happy birthday นะปิ่นวันเกิดปีนี้ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาอยากเข้ามหาลัยอะไรก็ขอให้เข้าได้ เออเราก็เป็นเพื่อนกันมาสามปีแล้วปิ่นก็รักปิ่นมากๆจริงๆ แล้วก็เรื่องเล็กน้อยอ่ะเรื่องแบบอย่างอื่นอ่ะขอให้เออคิดมากอย่าเอ้ยอย่าคิดมาก
โอ้ยคิดมาก
เออจะเป็นห่วงกันแต่แค่เราไว้สู้ๆไปแล้วบ๊ายบาย
ว่าไม่ใช่แบบพี่เนี่ย
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ไม่ผสมโอ้โห นี่คนสุดท้ายเลยวะเนี่ย
ฉัน
เจ๊เนี่ยเขียวเนี่ย ไปไหนมา แอบ แอบมาพี่โจ๊กไปไหน
ไปเปลี่ยนดวงดาว
อุ้ยหกแล้ว
ให้ช่วยนำพาให้เธอ
เรามันเป็นเพลงเดียวสักอย่าง
เราหรืออ่านเลย
เออ
เจอแต่สิ่งที่ดี
อยากกินอะไรบอกเลย
วันเกิด
ต้มจืด
ก็
มันตักมามันกินคนเดียวเลยอ่ะ
เด็ดปะ นี่ก็ไม่ได้ไปงานวันเกิดแก ไม่ได้มีเค้กให้แก แต่ก็เอาคลิปนี้ร้องเพลงให้แก
อย่า
ร่างกายแข็งแรง มีความสุข
ก็ไม่ได้มันน่ารักดีอ่ะมันหายไปนานอ่ะ
มาก ขอบคุณสำหรับคำว่าเพื่อนที่มีให้กัน รักแกนะ
เลิก ตุ๊กอ่ะ
รู้สึกไง
เหมือนมึงอ่ะมึงกับกูเหมือนกันแหละ อ้าวไอ้เต้ไม่มีเหรอ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. ให้พี่โชคอวยพรให้ปะ
ใครมาไม่ทันนะ
มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ
มันมีปอนนะ
เย้